ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกค
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
น
พบกับนัทอีกแล้วนะคะในช่อง Diary Journey ค่ะ วันนี้นะคะเราจะต้องไปเอาฮีเตอร์อันใหม่ค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะทุกคน นัทเพิ่งพัง ไม่ใช่เพิ่งพังสิ นัทก็ปกติแล้วเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรอะชอบนั่งบนฮีเตอร์ แล้วเมื่อเช้าขาฮีเตอร์มันก็หลุดออกมาเลยทุกคน ก็เลยต้องออเดอร์ฮีเตอร์ใหม่ แล้วก็เนี่ยออเดอร์เมื่อเช้าใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยเราก็มารับฮีเตอร์กันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฮีเตอร์ตัวใหม่ที่เราได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่าเนาะแล้วเจอกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้ฮีเตอร์อันใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่พังไปเรียบร้อยแล้วอันเก่า โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่Bunnings นะคะ ซึ่ง Bunnings เนี่ยก็จะขายของพวก warehouse ต่างๆ หรือว่าใครที่ชอบซ่อมแซมหรือว่าก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาซื้อของที่Bunnings ได้ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่section ของต้นไม้ต่างๆนะคะ ดูได้ข้างหลังว่าต้นไม้เยอะมาก คือ Bunnings มีทุกอย่างนะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะที่เรามาอยู่ตรง section ต้นไม้ เพราะว่าเราจะมาซื้อพวกดินแล้วก็พวกหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราจะไปนั่นแหละไปลงต้นไม้กัน แต่ว่าเราจะลงต้นไม้แบบต้นเล็กๆ ที่ลงไว้ในขวดโหลที่ประดับอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยต้องมาซื้อของเล็กน้อย แล้วก็มาดูกันว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เราก็ไม่ได้มาที่นี่ค่อนข้างนานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศของ section ต้นไม้ว่ามีต้นอะไรบ้างใดๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยดีกว่าเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้อย่างแรกของเราแล้วนะจ๊ะ เป็น charcoal นะคะ อันนี้เลย ก็ใส่ในรถเข็นแล้วเดี๋ยวเราไปหาอันต่อไปกันเลยนะ อันนี้เราก็เจอแล้วนะคะ ดินที่เราต้องการนะจ๊ะ เขาเรียกว่า bonsai mix นะคะทุกคน โอเค
Hi, it's me.
โอเค มาในส่วนของหินที่เราต้องการนะคะทุกคน เราก็ได้นี่เลย สีชมพู 2 ถุง ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นกระถางใดๆที่ใครอยากจะปลูกต้นไม้ในกระถางนะทุกคน คือมีหลายไซส์หลายแบบให้เลือกมากมายนะคะ นี่เลย โห ดูกระถางอันนี้ทุกคน อันใหญ่มาก ปลาน้อย come on here.
This trolley is so hard to control.
Let's see, is it bigger than you or you bigger than the pot?
I think I'm bigger than the pot.
<laughs>
<laughs>
คือตัวเท่าๆกันเลยทุกคน
This trolley is so hard to control.
อันนี้ก็เป็นในส่วนของลาเวนเดอร์ต่างๆ ที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน อันนี้ในส่วนของผักใดๆต่างๆนะทุกคน คือมีทุกอย่างที่ต้องการ เราสามารถมาซื้อแล้วก็ไปปลูกได้ที่สวนหลังบ้านเราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออันนี้น่าจะเป็นถั่วลันเตาแหละคิดว่านะ แล้วก็บรอกโคลีก็มาตรงนี้นะคะ บรอกโคลีตรงนี้ก็มีทุกคน บีทรูทก็มาจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของมะเขือเทศนะคะทุกคนที่สามารถจะซื้อเป็นต้นแบบนี้แล้วก็ไปปลูกรอผลมะเขือเทศได้เลยนะจ๊ะ
Sorry.
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมาก เราก็ไปซื้อของที่เราต้องการครบหมดทุกอย่างนะคะ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกับอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวนิดๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นัทก็ต้องไปแล้วแหละทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกคลิปแล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้นัทแล้วก็ปลาน้อยก็ต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Bye bye.